ทำงานช้าขนาดเนี้ย หักเงินซะเลยดีไหม
ก็คนงานลากลับบ้านหมดแล้วนี่ครับ
จอกแล้วยังไม่รู้จักเจียมฉันจะไล่แกออก
ค่ะ ได้ค่ะคุณผู้จัดการ
นี่ ฉันฝากทิ้งหน่อยนะ
นี่เธอ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนะคะทำงานช้าขนาดเนี้ย หักเงินซะเลยดีไหม
ผมกำลังเร่งให้อยู่ครับก็คนงานลากลับบ้านหมดแล้วนี่ครับ
ยังจะมาอ้างอีก จอกแล้วยังไม่รู้จักเจียม
คุณก็ไม่น่าจะพูดจาดูถูกผมขนาดนี้นะครับ
ทำไม ทำไมฉันถึงจะพูดดูถูกไม่ได้ แกคงจะอู้ตอนที่ไม่มีใครอยู่สินะ นี่ถ้าแกยังทำงานช้าแบบนี้แล้วก็ ฉันจะไล่แกออก รีบๆทำ นั่งพักอยู่ได้
พี่ ทำไมวันนี้ผู้จัดการเขาดุจังเลยอ่ะ
เขาคงมาเร่งงานเรานั่นแหละ
งั้นเรารีบกินข้าวแล้วก็ทำงานต่อกันดีค่ะ ไป มันนี่มีไข่เจียวด้วยนะ แล้วก็ปลาร้า
ของคุณดิวของคุณหกพัน
ครับ
คุณปีใหม่เจ็ดพัน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ฉันไม่ได้หักค่าเสียหายอะไร
ขอบคุณค่ะ
ส่วนคุณจิมมี่คุณทองอิน
เหนื่อยไหมไม่
ไม่เหนื่อยจ้ะพี่ แค่ฉันเห็นเงินอะนะ ฉันก็ชื่นใจแล้วละจ้ะ
แต่พี่สงสารเรานะพี่ว่าเราอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรหรอกพี่ดิว เราก็อดทนทำงานอีกหน่อย ฉันเชื่อนะพี่ว่าสักวันอะมันต้องเป็นวันของเราพี่
เงินนี่พี่ให้ใหม่เก็บไว้
งั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
ไป
ก่อนมันบ่ได้ก็ยังว่าบ่ได้เป็นหนี้มึงให้มาทวงยังไงเนี่ยมึงอะค้างกูไหม เอา
พี่ช่วย
อ่ะ นี่พวกเธอสองคนเลยเวลาเลิกงานแล้วยังไม่พากันกลับบ้านเหรอคะเนี่ย
พอดีผมต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้อะครับมันเหลือแค่ตกแต่งกับทาสีหน่อยเดียวเองครับ
ใช่ค่ะ เห็นผู้จัดการบอกว่าพรุ่งนี้จะเข้ามาตรวจงานด้วยค่ะ
นี่มันก็เลยเวลาเลิกงานมาเป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย เอ๊ะว่าแต่พวกเธอสองคนเนี่ยก็ขยันจริงๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะว่าแต่พวกเธอสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะพอดีว่าฉันน่ะจะไปดูไซต์งานที่จังหวัดระยองและฉันก็จะสร้างโรงแรมอยู่แถวๆนั้นเพราะว่าบริษัทของฉันน่ะเป็นบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างแถวนั้นน่ะมีการคอร์รัปชันงานกันเยอะมากและบางทีงานของฉันน่ะไม่สำเร็จตามเป้าหมาย ฉันอยากจะชวนพวกเธอสองคนน่ะไปคุมงานกับฉันถ้าพวกเธอสนใจนะฉันก็จะให้คนขับรถของฉันน่ะมารับพวกเธอที่หน้างานเลย
เฮ้ยพี่ดีใจจังเลยอะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
เจ้านายครับได้เวลาเราต้องไปแล้วครับ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่คุณสองคนนี้โชคดีมากเลยนะ
เฮ้ยพี่ฉันดีใจอะ ท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ
เชิญนั่ง นี่คุณนาย ฉันให้คุณทำงานตั้งหลายเดือนนะบัญชีที่ฉันให้คุณทำในแต่ละเดือนเนี่ยไม่ตรงสักอย่างเลยนะ และในแต่ละเดือนเนี่ยเงินหายไปตั้งหลายแสนบาทเลยนะ
แต่ท่านประธานคะ
ไม่ต้องตรงตั้งแต่อะไรทั้งนั้นนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทของฉันอีกเข้าใจไหม
ท่านประธานคะ
เชิญเชิญคุณออกไปจากบริษัทของฉันได้แล้วไป
ไล่ออกเลยเหรอคะ
ก็ไล่ออกสิทำงานช่วยๆแบบเนี้ย โอ้ย ทำงานช่วยมากเลย
นี่ เธอทำอะไรของเธออยู่เนี่ยฮะทำไมมันชักช้าจริงๆเลยขืนเป็นอย่างนี้นะ พรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาแล้ว
เออ
มันไม่คุ้มฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเร่งให้นะคะ
อ้าว แล้วอีกสองคนน่ะไปไหนล่ะ
สองคนนั้นไปซื้ออุปกรณ์นะคะ
ต้องครับ งานคืบหน้าถึงไหนแล้วครับ
งานน่ะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะท่านประธาน
อ๋อครับ เออน้องอุปกรณ์ถ้าขาดเหลืออะไรบอกพี่ได้นะ
ได้ค่ะ
นี่ใช่คุณอายหรือเปล่าครับ
เออ ใช่ค่ะ
เออพี่เดียวคะ นี่เราจะเอาไงกันต่อดีคะ
ไม่ จำคุณอายได้ไหม
อ๋อ จำได้ค่ะ จำได้ไม่เคยลืมเลยล่ะค่ะคุณอาย
ฉันขอโทษนะคะที่วันนั้นฉันเคยด่าพวกคุณไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว แล้วนี่ทำไมคุณอายถึงได้มาทำงานก่อสร้างล่ะคะ
เออ ฉันขอโอกาสนะคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ตอนนี้ลูกฉันกำลังเรียนอยู่ด้วยอะค่ะ แค่ฉันขอมีข้าวกินมีงานทำก็พอแล้วนะคะ
ต้องครับ คุณอายได้ค่าแรงเท่าไหร่ครับ
น้องน้องคนนี้เขาเป็นกรรมกรนะคะเขาได้ค่าแรงวันละสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบเออป้าคะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ป้าเพิ่มค่าแรงให้คุณอายนะคะ เป็นวันละสี่ร้อยค่ะ คุณอายจะได้มีงานทำแล้วก็จะได้ไปเลี้ยงเด็กนักเรียน คุณอาย ยังไงคุณอายก็ตั้งใจทำงานนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณเดี๋ยวเราไปตรวจด้านนู้นดีกว่า
จ้ะ
เอ้ายืนอยู่ทำไมอ่ะทำงานต่อสิ
ปั๊มโรตารี่แบบครีบ ปั๊มแบบนี้มีห้องสูบเป็นรูปทรงกระบอกและมีโรเตอร์
อ้าว ตอง ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่ไปทำงานเดี๋ยวมันจะสายนะลูกนะ
ทำอยู่ค่ะแม่ แต่ว่าหนูอ่านหนังสืออยู่ มันก็ยังพอมีเวลานะคะ
อ้าว แล้วหนูน่ะไม่เหนื่อยเหรอลูกฮะ ไปได้แล้วไปเดี๋ยวมันจะสายนะลูกนะไป
ค่ะแม่ เอ่อแต่ว่าแม่พอมีเงินสดไหมคะ พอดีว่าหนูจะเอาไปใช้ค่ารถเมล์นะคะ
อ๋อเดี๋ยวนะลูก อ๋อมีอยู่จ้ะลูก ยี่สิบบาทพอไหมลูก
ขอบคุณค่ะแม่ พออยู่ค่ะ เพราะว่าหนูมีนี่ข้าวไข่เจียวที่แม่ทำไว้ให้หนูด้วย
จ้าลูก
ไว้เจอกันตอนเย็นนะคะแม่
จ้า งั้นลูกอะดูแลตัวเองดีนะลูกนะ สู้ๆ
สู้ๆค่ะ
แม่ไปทำงานแล้วนะ
ค่ะ <laughs> ถ้าพ่อยังอยู่ พวกเราก็คงไม่ลำบากขนาดนี้
โอ้โหวันนี้คนมาประชุมเยอะจังเลยทะเบียนขอถอห้าเก้าสอง สามหกสองสามแปดห้า
นี่ ยาม ทำไมไม่กันที่จอดรถไว้ให้ฉัน
เออคือว่าวันนี้น่ะมีประชุมพนักงานบริษัทมีคนมาเยอะมากเลยค่ะที่จอดรถน่ะก็เลยไม่พอนะคะ
ยังไงอ่ะฉันก็ต้องมีที่จอดรถเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณเลขา
นี่แล้วยามผู้ชายอ่ะ ไปไหน ทำไมถึงให้ยามแก่ๆมาทำหน้าที่ตรงนี้ฮะ ชักช้าอืดอาดจริงๆเลย จะได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
เออเออยาม เดี๋ยวช่วงเย็นก่อนกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวล้างรถให้ฉันหน่อยนะ
เออ คือวันนี้น่ะฉันต้องรีบกลับบ้านนะคะ
อันนั้นน่ะมันไม่ใช่ปัญหาของฉัน ปัญหาของฉันเนี่ยก็คือว่าจะล้างหรือไม่ล้าง แต่แค่นี้ทำไม่ได้เนี่ยก็ลาออกไป
ค่ะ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 ได้ค่ะคุณผู้จัดการ
นี่ ฉันฝากทิ้งหน่อยนะ
อ้าวลูกฮัลโหลฮัลโหลลูกเหรอ
ฮัลโหลแม่
จ้าว่าไงนะลูก
แม่ แม่ยังอยู่ที่บริษัทหรือเปล่าคะ ตอนนี้มันเย็นแล้วนะ
อยู่จ้ะลูก แม่ทำงานอยู่
งั้นเดี๋ยวหนูไปหาแม่ที่บริษัทนะ เราจะได้ไปหาซื้อของทำบุญให้กับพ่อกัน
ได้จ้ะลูก
จ้ะ
จ้าลูกแค่นี้แหละ โอ๊ย
นี่ กินล้างรถยังไงให้น้ำกระเด็นใส่รองเท้าฉันนะฮะ
เออ
นี่แกไม่แหกตาดูนี่ไง ว่ามีคนเดินไหมเนี่ยฮะ
ฉันขอโทษนะคะคือว่าฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ทีหน้าทีหลังอ่ะก็หัดมองซะบ้าง ไม่ใช่สักแต่ว่าจะทำอย่างเดียว เห็นไหมเนี่ยว่ารองเท้าฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะเห็นค่ะ
ก้มลงไปเช็ดให้ฉันเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่อย่าค่ะ
นี่ แกเป็นใคร มาสั่งห้ามฉันทำไมฮะ สารแหน่นักนะ ก็ลองดูสิ ว่าถ้าแกไม่เช็ดให้ฉันเนี่ย ฉันจะบอกให้ท่านประธานไล่แกออก
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเช็ดให้เองนะคะ
แม่อย่าค่ะเดี๋ยวตองทำเอง
เช็ดดีๆนะ อย่าให้สีรองเท้าฉันหลุดออกมาล่ะ ให้มันรู้สักบ้าง ว่าฉันเป็นใคร
ลูกลุกขึ้นเลย
แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
แม่ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เขาน่ะเป็นเจ้านายของเราแม่น่ะก็ต้องคอยทำตามคำสั่งของเขานะลูก
คอยดูนะ สักวันน่ะหนูจะเป็นเจ้านายให้ได้ แม่ แม่อดทนรอหนูก่อนนะ หนูจะทำงานเก็บเงิน แล้วก็ไปเรียนต่อให้มันจบ หนูสัญญาว่า หนูจะไม่ทำให้แม่ลำบากอีก
จ้ะลูก แม่ขอบใจหนูมากๆเลยนะ ลูกมาช่วยแม่ล้างรถเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จให้เจ้านายของเขามาลูกมา พอเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันลูกนะ
จ้ะ
มาช่วยแม่ด้านนี้เลย เดี๋ยวนะลูกอืมมาแล้ว นี่นี่ตรงนี้ลูกดำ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 เป็นไงเป็นไงเออ ท่านประธานคะ กุญแจรถค่ะ
อ๋อ ขอบใจมากนะพี่ยาม
ค่ะ
เอ่อ
งั้น
มาก็ดีแล้วครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยอยู่นั่งฟังประชุมด้วยกันเลยแล้วกันครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะท่านค่ะ
เชิญครับ
ขออนุญาตถอดหมวกนะคะ
มากันครบทุกคนแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นเนี่ยผมขอเข้าประเด็นเรื่องที่ประชุมวันนี้เลยแล้วกันครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมเคยได้บอกกับพวกคุณไปแล้วว่าเรื่องที่ยอดขายของบริษัทเราตก หุ้นตัวสำคัญสำคัญก็ตกหมด ทำให้บริษัทของเราไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ผมจึงมีความจำเป็นที่จะต้องขายหุ้นใหญ่ของบริษัทนี้
เออแล้วพวกเราจะได้ทำงานที่นี่ต่อไหมคะท่านประธาน
นั่นสิครับ พวกเราอ่ะมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ผมว่าเรื่องนี้ พวกคุณเนี่ยต้องถามหุ้นส่วนใหญ่ หรือว่าท่านประธานคนใหม่ของบริษัทเราแล้วกันครับ อ่ะนั่นไงมาพอดี สวัสดีครับท่านประธาน เชิญครับ เอาลุกสิ สวัสดีครับคุณใบตอง ผมอยากจะขอแนะนำให้พวกคนทุกคนรู้จักกับ คุณใบตองปิยฉัตร ท่านประธานคนใหม่ของที่นี่
ฮะ นี่มันเรื่องจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะแม่ หนูก็บอกแม่แล้วไงคะ ว่าหนูจะไม่ทำให้แม่ลำบากอีกต่อไป
อะไรนะคะ นี่แก เอ้ย คุณ คือลูกสาวของยามอย่างนั้นเหรอคะ
เอ่อ ยังไงพวกเราก็ต้องขอโทษคุณตองด้วยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยอย่าถือสาพวกเราเลยนะครับ พวกเรายินดีต้อนรับคุณตองนะครับ
ฉันก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณเนี่ยดูถูกและรังเกียจยามแก่ๆกับฉันในวันนั้น จนมันกลายเป็นแรงผลักดันทำให้ฉันสู้และตั้งใจเรียนให้จบ และฉันก็ได้เอาความรู้ความสามารถที่ฉันมีเนี่ยมาต่อยอดทำธุรกิจ จนฉันประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ ส่วนคุณสองคน ฉันก็บอกให้เลขาของฉันเนี่ยเตรียมตำแหน่งงานใหม่ให้คุณแล้วนะคะ พรุ่งนี้คุณเริ่มงานได้เลยนะคะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสใหม่สำหรับพวกเราอะค่ะ
ใช่ครับ ยังไงต้องขอบคุณคุณตองมากเลยนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้จบการประชุมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณไม้
ครับไม่เป็นไรครับงั้นผมขอตัวนะครับ
ตองลูก แม่ดีใจด้วยลูก
แม่ หนูทำสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ย แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วนะ หนูจะดูแลแม่เองค่ะ หนูรักแม่นะ
จ้าลูกแม่ก็รักหนูนะ เอ๊ะว่าแต่ลูกสาวของแม่เนี่ยมาเป็นท่านประธานที่บริษัทเนี่ยทำไมถึงไม่บอกแม่ล่ะลูก
หนูก็แค่อยากจะเซอร์ไพรส์แม่นะคะ
อืมจ้าลูกแม่ มามาแม่กอดทีดิ โอ้ยลูกแม่เก่งจังเลยจ้า
นี่มันอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย จากเลขา กลายมาเป็นแม่บ้าน
เจ้านายครับเจ้านาย เจ้านายครับเฮ้ย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เจ้านายนี่โอ้โหแกมายืนเป็นเจ้าที่เลยนะเนี่ย แล้วเจ้านายไปไหน
อ้าว ฉันจะไปรู้ไหมเล่า
เฮ้ย ทำยังไงดีวะเนี่ยแล้วฉันจะไปหาเจ้านายได้ที่ไหนเนี่ย
จะไปรู้กันเหรอนี่ แล้วแกมาเนี่ยแล้วใครเฝ้าหน้าประตูเนี่ยฮะ
เออว่าเฮ้ยขอบใจมากนะฉันมา
ก็โดนด่าหรอกไอ้นี่นี่ ทำอะไรก็ทำไม่เป็นให้มันเป็นแม่บ้าน สวยขนาดนี้